สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับรถ MTX นะครับ วันนี้รถมีปัญหานะฮะ มีปัญหามา สองสาม วันนี้นะครับ ก็คือความร้อนขึ้นสูงน้ำดันแบบรุนแรงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ สตาร์ทครั้งแรก ตอนนี้เติมน้ำเต็มหม้อน้ำนะครับ อาการสั่นนะครับ สั่นสะดุดนะครับ ก็รีเลย์ก็ครับผม ได้เรื่องเสียตังค์แล้วนะครับ เดี๋ยวไปอู่กันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เติมน้ำแล้วก็ขับมาอู่นะครับ ตอนนี้ยังความร้อนยังไม่ขึ้น ที่เจอล่าสุดนี้ก็ ขับระยะทางได้ประมาณ สามสิบ กิโล ประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ แล้วก็น้ำแห้ง เติมขับใหม่ก็วิ่งได้อีก สามสิบ กิโลนะครับ น้ำดันแรงมาก ลมออกนี่ผงๆเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าอะไรจะเสียบ้างนะครับ เดี๋ยวไปถึงช่างก่อน รีเลย์ก็